ขอโอกาส วันนี้จะพูดถึงวันเวลามันก็ได้ผ่านลงไปทุกวันทุกวัน อายุขัยของหมู่สัตว์ทั้งหลายก็ลดน้อยถอยลงทุกวันทุกวัน บางท่านก็มัวแต่ทำมาหากินเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง บางท่านก็ทำมาหากินเพื่อที่จะจ่ายหนี้จ่ายสิน บางท่านก็ทำมาหากินเพื่อลูกเพื่อหลาน ชีวิตหมู่สัตว์ทั้งหลายมันก็จะหมดเวลาไปกับสิ่งเหล่านี้ แล้วหมู่สัตว์ทั้งหลายก็จะได้ล้มหายตายจากไปก็ไม่รู้ว่าตายแล้วจะไปไหน เพราะว่าเราช่วงที่มีชีวิตอยู่ เราก็ไม่ได้สะสมคุณงามความดีไว้ สะสมคุณงามความดีเราก็สะสมคุณงามความดีเพียงแต่เล็กๆน้อยๆนานๆที การที่เราจะทำอะไรสักอย่างอย่างเงี้ย มันต้องทำต่อเนื่องต่อเนื่อง ทำมิจฉาทิฏฐิที่มันต่อเนื่อง มันก็จะเอนเอียงไปในทางมิจฉาทิฏฐิต่อเนื่อง ถ้าหากเราทำในด้านสัมมาทิฏฐิต่อเนื่องต่อเนื่อง เวลามันหมดลมหายใจไปอย่างเงี้ย มันก็จะโอนเอ็นไปตามที่เราได้สร้างเหตุปัจจัยไว้ เราโยนสิ่งไหนขึ้นฟ้าไว้ สิ่งนั้นมันก็จะกลับมาหาเรา เราปลูกสิ่งไหนไว้ เราก็ย่อมได้ผลของสิ่งเหล่านั้น สังสารวัฏนี้ที่เราได้ทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง บางครั้งเราก็เกิดเป็นคนจน บางครั้งเราก็เกิดเป็นคนรวย บางครั้งเราก็เกิดเป็นหมู่สัตว์ บางครั้งเราก็เกิดเป็นโจร เกิดเมื่อไหร่เราก็ต้องตายเมื่อนั้น เกิดเมื่อไหร่เราก็ต้องพลัดพรากเมื่อนั้น ไม่มีสักชาติเลยที่เราจะไม่ตาย ไม่มีสักชาติเลยที่เราจะไม่มีพลัดพราก ผู้คนหนึ่งคนกว่าจะข้ามฝั่งออกจากวัฏฏะสงสารไปได้ น้ำตาผู้คนหนึ่งคนนี้เสียไปมากกว่าน้ำในมหาสมุทร ที่เราเกิดเป็นเลือดที่เราเสียไปมากกว่าน้ำมหาสมุทร ที่เราเกิดเป็นโจรบ้าง ถูกเขาตัดคอบ้าง เกิดเป็นหมู่สัตว์ที่ถูกเขาฆ่าบ้างอะไรบ้าง ความพลัดพรากที่เราได้สูญเสียไป ผู้คนที่ได้มาพบเจอกัน จะดีกันก็ตาม จะร้ายกันก็ตาม พระองค์ได้ตรัสว่าหาได้ยากที่เธอจะไม่เคยเกี่ยวเนื่องกันในฐานะใดฐานะหนึ่ง พระพุทธองค์เองได้ท่องเที่ยวในสังสารวัฏนี้มา หากลำพังพระพุทธองค์เองนี้ จะข้ามฝั่งไปลำพังเมื่อสี่อสงไขยกแสนมหากัปก่อนนี้ พระพุทธองค์ฟังคำสอนพระพุทธเจ้ามีนามว่าทีปังกรแค่เพียงสั้นๆ พระองค์ก็จะสามารถข้ามฝั่งไปได้ แต่ด้วยความเสียสละด้วยความอดทน ด้วยความเมตตา ได้สร้างสะสมบารมีอย่างยิ่งยวด กว่าจะบารมีสามสิบทัศเต็ม เพื่อที่จะรื้อหมู่สัตว์นี้ออกจากวัฏฏะสงสาร หากจะเป็นพระพุทธเจ้าบารมี สามสิบทัศจะต้องเต็มไม่ย่อหย่อน จะไม่มีเกินไม่มีย่อหย่อน นี้มันเป็นบารมีของพระพุทธเจ้า ผู้คนส่วนใหญ่แล้วปรารถนากันมาก แต่ว่าในปรารถนาแล้วมันต้องสร้างเหตุ มันต้องสร้างบารมี มันถึงจะเต็ม ถ้าหากเราไม่สร้างเหตุไม่สร้างบารมี เราปรารถนามันก็ไม่สามารถที่จะสมปรารถนาได้ พระพุทธองค์ก็ได้เสียสละอดทนอดกลั้นเพื่อที่จะรื้อหมู่สัตว์นี้ออกจากวัฏฏะสงสาร ยันกระทั่งพระองค์ได้มาสร้างบารมีเต็มแล้วก็ได้น้อมคำสอนนี้มาสอนพุทธบริษัทแล้วก็มาสอนสาวกที่ เชื่อฟังกันที่น้อมมาปฏิบัติใส่ตนก็จะสามารถข้ามฝั่งออกจากวัฏฏะสงสารไปได้ เมื่อสมัยครั้งที่พระองค์ยังมีชีวิตอยู่ก็มีสาวกที่ น้อมมาปฏิบัติบรรลุมรรคผลแล้วก็ไปประกาศไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา แล้วคนได้ยินได้ฟังมันก็จะบรรลุมรรคผลได้ สมัยครั้งที่พระองค์ได้มีชีวิตอยู่บางท่านอย่างนี้ก็ดื้อเวลาดื้อมากๆอย่างนี้ก็ สาวกไม่สามารถที่จะสอนได้ อย่างท่านชฎิลอย่างนี้ก็ ถ้าหากไม่ใช่เป็นวิสัยพระพุทธเจ้าแล้วก็จะไม่มีใครที่จะสอนได้ พระพุทธเจ้าเองได้แสดงฤทธิ์ไป สองพัน กว่าหรือ สามพัน กว่าเคราะห์ สามพัน กว่าครั้งนี่แหละ กว่าท่านชฎิลนี้จะถอดถอนมานะทิฏฐิกว่าจะยอมเชื่อฟัง ถ้าหากว่าไม่ใช่เป็นพระพุทธเจ้าแล้วจะไม่มีใครสอนท่านชฎิลได้เลย ด้วยความเสียสละด้วยความอดทนอย่างนี้ พระพุทธเจ้าก็ได้สอนแล้วก็ท่านชฎิลได้ถอดถอนมานะทิฏฐิ ท่านชฎิลได้ขอบวชแล้วท่านชฎิลก็ได้บรรลุมรรคผลกับ กับบริวารแล้วกับพี่น้องและบริวารพี่น้อง พระพุทธองค์ก็จะอดทนอดกลั้นในการสอนในการเผยแผ่ พระพุทธองค์ก็จะ ไม่พูดร้ายไม่ทำร้าย นี่ก็คือคำสอนพระพุทธเจ้าทั้งหลาย พระพุทธเจ้าจะแสดงธรรมโดยทางสายกลางเท่านั้น จะไม่มีไม่มีว่ายกตนข่มเขาแล้วก็ไม่มีว่าด้อยกว่าไม่มีเสมอกัน พระพุทธเจ้าจะแสดงธรรมโดยธรรมเท่านั้น ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันอย่างนี้แม้พระพุทธองค์จะพระนิพพานไปแล้ว พระองค์ก็ได้ น้อมคำสอนนี้ได้ประทานไว้ให้กับ หมู่สัตว์รุ่นหลังๆที่จะ น้อมมาปฏิบัติใส่ตนก็จะสามารถข้ามฝั่งไปได้ พระองค์ก็ได้ให้พระธรรมและวินัยนี้เป็นศาสดาแทนพระองค์ พระพุทธองค์ก็จะไม่ได้แต่งตั้งให้ใครเป็นศาสดาแทนพระพุทธองค์ เพราะพระธรรมและวินัยที่พระองค์ได้แสดงไว้ดีอยู่แล้วอย่างนี้ ให้เราน้อมมาปฏิบัติตามอัธยาศัยของเรา หาสำนักที่เขามีข้อวัดปฏิบัติที่ดี แล้วเราทำตามอย่างซื่อๆน้อมมาใส่ตน เราก็จะสามารถ หลุดพ้นข้ามฝั่งออกจากวัฏฏะสงสารไปได้ ถ้าหากไม่อย่างนั้นเราก็ต้องเกิดอยู่บ่อยๆ ก็ต้องทุกข์อยู่บ่อยๆ สังสารวัฏนี้ยาวนานกว่าเราจะมีโอกาสได้ยินได้ฟังคำสอนของพระองค์นี้มัน ไม่ใช่จะเกิดขึ้นได้ง่าย วันนี้เราก็ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว แล้วเราก็ได้ยินได้ฟังคำสอนแล้ว ให้เราน้อมมาปฏิบัติใส่ตน ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนี้ยังมีสาวกพระพุทธองค์ได้น้อมคำสอนมา น้อมใส่ตนปฏิบัติหลุดพ้นมารุ่นสู่รุ่นไม่เคยขาดสาย ตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด คำตัดของพระพุทธเจ้าจะเป็นแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นสอง พระพุทธองค์ได้ประกาศศาสนาไว้ ห้าพัน ปี คำสอนก็คงยังจะอยู่ครบ ห้าพัน ปี ยันกว่า คำศาสนาครบ ห้าพัน ปีแล้ว พระพุทธองค์ก็จะได้อธิษฐานจิตไว้ให้กระดูกที่อยู่ตามทิศทางต่างๆได้มารวมกันแล้ว พระพุทธองค์ก็จะได้แสดงธรรมเป็นอีกครั้งสุดท้าย ก็จะได้ช่วยเหลือหมู่สัตว์ก็คือทั้งมนุษย์เทวดามารพรหม ก็จะมีโอกาสได้บรรลุมรรคผลกันอีกมาก แล้วก็ ศาสนาพระองค์ก็จะได้อันตรธานไป แล้วก็กว่าจะมีพระพุทธเจ้าองค์ใหม่เกิดขึ้นมาอีกองค์ก็ อีกยาวนาน ถ้าหากเราไม่ประมาทแล้วเราก็ แบ่งเวลาทำงานส่วนหนึ่งแล้วก็ปฏิบัติธรรมส่วนหนึ่ง เมื่อเราสร้างเหตุถูกเนี่ยผลมันย่อมถูกแต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆเนี่ย ทุกๆอิริยาบถเนี่ยเราสามารถปฏิบัติธรรมได้อยู่ทุกๆขณะ ไม่ว่าเราจะเดินอยู่ยืนอยู่นั่งอยู่นอนอยู่ รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก ทุกอิริยาบถตลอดเวลาที่ยังตื่นอยู่เนี่ยเราสามารถเจริญสติรู้เนื้อรู้ตัวแล้วปฏิบัติธรรมได้อยู่ทุกๆขณะ แต่การที่เราจะเป็นพระอริยเจ้าได้อย่างเงี้ยพระองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันนี่จะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีนี่จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิปานกลางปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีนี่จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์นี่จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันต้องเพียบพร้อมอย่างนี้มันถึงจะห้ำหั่นกิเลสได้มรรคผลมันถึงจะเกิดได้ ปุถุชนธรรมดาที่เขาไม่มีศีลเขาก็รู้ว่าเขาเกิดมาเขาจะต้องตาย ปุถุชนที่มีศีลเกิดมาเขาก็รู้ว่าเขาจะต้องตาย แต่ว่าข้อวัดปฏิบัติมันไม่ถูกองค์ประกอบมันไม่เพียงพอ มันจะไม่สามารถห้ำหั่นกิเลสได้มันจะไม่สามารถถอดถอนอุปทานขันธ์ห้าได้ มันจะไม่สามารถละนันทิได้ แต่เรามาเดินอยู่ในมรรคมีองค์แปดศีลสมาธิปัญญานี้ ให้เราพิจารณาศีลเราอยู่ทุกๆวันว่าเรารักษาศีลอะไร ศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด ให้เราทบทวนศีลของตัวเองมักน้อยสันโดษอยู่ง่ายกินง่าย ตีกรอบให้กับกิเลสตัณหา ศีลมันตีกรอบไว้อย่างเงี้ยความอยากมันก็จะลดน้อยลง มันก็จะมีเวลามาดูแลจิตใจของตัวเองดูแล ใจของเราที่มันฟุ้งซ่านที่มันทำเหตุอะไรที่มันอยากอะไรต่างๆเรามีโอกาสได้มา เฝ้าสำรวมดูจิตใจของตัวเองอยู่อย่างนี้ มันจะเห็นว่าจิตใจเนี่ยมันมีความอยากมันดิ้นรนมันโหยหาเดี๋ยวมันไปนู่นมันไปนี่ มันหาที่ไปอยู่ที่ไม่มีที่ที่สิ้นสุดเลย ผ่านอายตนะภายนอกอายตนะภายใน เราเฝ้าดูสำรวมมันอยู่อย่างนี้เรื่อยๆอย่างเงี้ยแต่ต่อไปเนี่ยมันจะไม่ส่งจิตออกนอก ศีลก็จะสมบูรณ์ กรรมบทสิบก็จะสมบูรณ์ แล้วในระหว่างวันที่เราเดินยืนนั่งนอนรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกเนี่ย มันจะกลายเป็นมหาสติเมื่อเราสร้างเหตุถูกอย่างเงี้ย ต่อต่อไปเนี่ยศีลเราจะสมบูรณ์กรรมบทสิบเราจะสมบูรณ์สติเรามันจะเป็นมหาสติ แล้วมันจะเป็นสัมมาสมาธิปัญญามันจะรู้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างตามความเป็นจริง เมื่อมันไม่มีนิวรณ์แล้วอย่างเงี้ย มันจะเห็นว่าการเกิดนี่ก็เป็นทุกข์การพลัดพรากจากของที่รักก็เป็นทุกข์ เศร้าโศกเสียใจก็เป็นทุกข์ของที่มันไม่สมปรารถนาก็เป็นทุกข์ ของที่มันไม่สามารถบังคับบัญชาได้ก็เป็นทุกข์ มันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตามันไม่สามารถทนอยู่ได้ อุปทานขันธ์ห้ามันรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยกำลังศีลสติสมาธิปัญญาอย่างเงี้ย มันจะค่อยๆถูกถอดถอนการเป็นนั่นเป็นนี่ออกไป มันจะค่อยๆละค่อยๆวางค่อยๆละค่อยๆวาง เมื่อมันวางถึงที่สุดมันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว เราจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่เราจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้าเราจะแจ่มแจ้งในอวิชชา เราจะรู้เห็นโลกนี้ตามความเป็นจริงแล้วไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์ เมื่อเราสร้างเหตุถูกผลมันย่อมถูก เราอย่ามัวแต่ประมาทหากินหาอะไรให้มันมากเกินไปหากินพอประมาณเอาเวลามาดูจิตดูใจมารักษาศีล เราสร้างเหตุถูกถ้าหากเรายังไม่ถึงที่สุดสุดสุคติเราก็จะเป็นที่ไป โภคทรัพย์เราก็จะมีมาก เมื่อเรามีโอกาสได้ยินได้ฟังคำสอนพระพุทธองค์ใน ที่พระองค์ได้มาแสดงธรรมเนี่ยมนุษย์เทวดามารพรหมนี่ก็จะบรรลุมรรคผลกันอีกมากมาย ให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเองผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหน วันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ